สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนมาอีกแล้วจ้า มาอีกแล้วเสียงแจ้วแจ้วจากสาวพิมพ์อุดร ทู ยู เค พี่น้องจ้า นี่ก็อีกโซนหนึ่งของฮาโรเกตนะคะนะฮาโรเกตนะคะนะพี่น้อง สาวพิมพ์สิพะเลาะนะคะเนาะ ไปด้วยกันเลยนะคะ มันเป็นสะพานอันทางรถไฟเด่นพี่น้อง เป็นพัน ทางรถไฟนั้นตรงนี้นะคะเนาะซูมเข้าให้ดูเนาะค่ะเนาะ เป็นเมืองเก่าแก่สวยงามนะพี่น้องจ้ะ มีเรื่องเล่า เมืองนี้มีเรื่องเล่านะคะเนาะ เป็น <coughs> เป็นบ้านเกิดเมืองนอนของไอ เอแม่มดนะคะนะเพิ่นพระเจ้าเอิญเล่าว่าเป็นแม่มดนะคะพี่น้องค่ะ เพราะอย่าง <coughs> พอเราบอกไอ้ จู่หมอแม่นนะคะเนาะ วันนี้คนในหมู่คนในหมู่บ้านนะคะตะกี้นะคะก็เลยคิดว่าเรามันเป็นแม่มดนะคะพี่น้องค่ะ
คนไปเห็นเรามาแบบ
เราเกิดอยู่ในถ้ำ พอคนมาเห็นเราในถ้ำก็เลยคิดว่าเรานี่เป็นแม่มดมานี่นี่คนเออเราก็สิ จูหมอเรื่องนั้นเรื่องนี้ทุกทุกสิ่งทุกอย่างที่เพิ่นเว้าออกมาคือถือเบิดประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ <coughs> แต่ว่าเอ่อ มือมือเพิ่นเสียก็บ่มีผู้ใดรู้เนาะค่ะว่า เอ่อศพอยู่ไสร่างอยู่ไสประมาณนี้นะพี่น้องค่ะ มันก็มีเรื่องเล่าหลายอย่างนะคะเอ่อสาวพิมพ์ก็ เอ่อเล่าแบบคร่าวๆให้พี่น้องได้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 ดูเนาะค่ะเนาะเป็นเมืองเก่าแก่พร้อมเนาะค่ะเนาะ สวยงามนะคะ ตอนนี้สาวพิมพ์ก็สิยืนอยู่หม่องสูงสุดเนาะค่ะเนาะสูงสูงเนาะค่ะแล้วเลี้ยวลงข้างล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะจะเป็น <coughs> จะเป็นโบสถ์ ในเมือง เนาะค่ะ อากาศวันนี้ก็อากาศเย็นดีนะพี่น้องค่ะบ่บ่บ่ร้อนบ่หนาวปานใดเนาะค่ะบ่บ่เย็นเข้ากระดูกเนาะค่ะเนาะเป็นธรรมชาติเนาะค่ะเนาะเป็นเป็นอากาศแบบอากาศบริสุทธิ์นะคะหรือว่าสาวพิมพ์ยืนอยู่มุมสูงกันยังบ่รู้เนาะค่ะพี่น้องจ้า <coughs> สวยงามเนาะค่ะเนาะ สวยงามมากๆเลยเนาะจ้ะเนาะคนน่ะคนก็สิออกมาเที่ยวมานั่นเนาะค่ะเป็นวันพักผ่อนของครอบครัวนะคะพี่น้องจ้า เป็นวันพักผ่อนของครอบครัวเป็นวันอาทิตย์นะคะเนาะ สวยงามนะคะพี่น้องเบิ่งไปน้ำกันจ้าพี่น้องจ้า ร่มรื่นดีบ่พี่น้อง <coughs> สถานที่ของเจ้าของมันมองมันนั่งอยู่นั่งเด่นเนาะค่ะเนาะ จะร่มรื่นนะคะ เอิ่มต้นไม้ต้นนี้ สาวพิมพ์ว่ามันคือต้นแค้นเนาะค่ะเนาะ แผ่กิ่งก้านสาขาแบบใหญ่อลังการ เป็นวิวสวยๆงามๆพี่น้องค่ะ เนาะจ้ะเนาะวิว พาเบิงวิวเนาะค่ะพี่น้อง <coughs> เข้าไปนั้นจะเป็นโบสถ์เก่าจ้ะเนี่ย นี่ นี่คือโบสถ์เก่าเนาะค่ะพี่น้องเก่าแก่หลายเนาะค่ะจักจักจักร้อยจักร้อยปีสาวพิมพ์ก็ยังบ่รู้เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ <coughs> เออก็พามาเบิ่งซื่อๆเนาะค่ะเนาะเอ่อเล่าประวัติเขาเจ้าบ่ได้ดอกเพราะว่าสาวพิมพ์บ่แม่นคนอยู่อยู่แถวนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ไม่ไม่ใช่คนแถวนี้เนาะจ้ะเนาะ กะสาวพิมพ์กับพาพี่น้อง มาย่างเบิ่ง ชมไปพร้อมๆกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ข้างล่างก็สิเป็น เป็นถนน พม่ายางก็ว่ากันไปเนาะเออ สวยได้พี่น้องร่มรื่นดีเป็นตะนายเลย <coughs> ครอบครัวพาลูกเต่าออกมาย่างพาพาพาลูกออกมาเล่นนะพี่น้องจ้ะ ไปไปไปย่างไปน้ำกันนะคะเนาะ ประตู จะเก่าจะแก่ซ้ำไหนพี่น้องมือประตูหิน <coughs> กำแพงหินนะคะเนาะ คือคือว่ามันพังลงเบิดแล้วที่ที่เหลือก็เขาเจ้าก็ปลูกต้นไม้เสริมเขาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นกำแพง หินเก่าแก่เนาะค่ะเนาะ <coughs>
You know, like um,
เอ ออันนี้เป็น
get into the
เป็นทางลับเนาะค่ะ
chasing
ทางลับเข้าไปในอัน
like
จะทางลับเนาะค่ะเนาะเขาลงไป ไปหาเอ่อ river I think this they go down to the river ยังไง เขาเจ้าปิด ปิดไว้
King King Tower
<coughs> จะเป็นทางลับเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
อันไปไปอันไป King Tower
<laughs> ไป King Tower เหรอ
เออเขาเขียนว่า King Tower
Soldiers would sneak out
อ่า
นี่เป็นทางลัดนะคะ
find them and um,
อ๋อ right
ผ้าผ้าผ้ากษัตริย์นี้เกิดว่ามีอีหยังฉุกเฉินนะคะนั่นเป็นทาง
อ๋ อ
ทางลับๆของ มันจะเป็นแบบนี้พี่น้องค่ะ History นะคะเนาะสาวพิมพ์ก็บ่รู้เรื่องหยังมากมายหรอกค่ะผู้ใดอ่านได้ก็อ่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดเข้าใจเนาะค่ะเนาะ
um,
ก็เป็น <coughs> เรื่องเล่าวเก่าๆ นี่แหละจะประตูวังนั้นเอ่อ มันมีเอ่อ พระราชาเพิ่นก็เอ่อช่วงไอ้สงครามเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าเกิดศึกขึ้นขึ้นมาเนาะค่ะเพิ่นก็สิเอา เอาเอ่อ พระราชาออกจากนี่ เรื่องยางลงใต้ดินไปไปออกทางทางที่สาวพิมพ์ เว้าให้ฟังนะคะเนาะพี่น้องค่ะ นั่นแหละค่ะ สวยงามบ่สวยงาม เป็นปราสาทเก่าแก่นะคะพี่น้องค่ะ จุดนี้คือเก้าร้อยปีนะคะเป็นปราสาท เก่าแก่นะคะสาวพิมพ์เพิ่งรู้มานะคะว่า อายุเก้าร้อยกว่าปีนะคะพี่น้องเก้าร้อยยังไม่ถึงพันหรอกค่ะพี่น้องค่ะ แต่ เพิ่นก็อนุรักษ์ไว้นะคะเนาะ จะ ปราสาท ปราสาทเก่าแก่มากเลยนะคะเก้าร้อยปีนะคะเนาะ อืม สวยงาม งาม ต้นไม้ต้นนี้สวยบอกพี่น้องค่ะสวยงามเนาะต้นไม้ต้นนี้แม่งเนี่ย ย่อยลงมา สวยเนาะ สวยงามนะจ๊ะพี่น้องค่ะแนวสวยๆงามๆสาพิมพ์ก็ยังเห็นน้ำเนาะค่ะถึงจะเว้าบ่เป็นตุเป็นตาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ดู <coughs> ให้ภาพมันฟ้องนะคะภาพมันฟ้อง จะสวยมากมายเลยนะคะพี่น้องจ๋าเบิ่งแนวเบิ่งแนวเบิ่งแนวโอ้ยงามงามงาม งามบ่งามงามงามนะ ให้ภาพมันฟ้องเนาะจ๊ะพี่น้องจ๋า สุดยอด ปัด เบิ่งไปน้ำกันพี่น้องจ้า สวยๆงามๆ นั่นแหละพี่น้องสาวพิมพ์ขอจบคลิป ไว้กับภาพสวยๆงามๆนะจ๊ะพี่น้องจ้า อุ้ยเป็นตะสับ มีความสุขนะคันเฮาอยู่อยู่ณจุดนี้พี่น้องค่ะตื่นเช้าขึ้นมาเนาะ เทิงๆไหม ภาพสวยๆงามๆอยู่ดีมีแห้งกันทั่วหน้าเด้อพี่น้องค่ะอย่าลืมเด้อ กดไลค์สาวพิมพ์นำนี้เด้อจ้ะพี่น้อง คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความมุ่งมั่นปรารถนา อืม ก่อนจากมากินไอศครีมพี่น้องค่ะอยู่ดีมีแห้งทั่วหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกๆคนนะคะแล้วเจอกันนะคะคลิปหน้านะคะบ๊ายบายรักๆทุกคน